จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าจู่ๆรัฐมนตรีของประเทศเพื่อนบ้าน ออกมาโพสต์โซเชียลมีเดียบอกคนในประเทศเราตรงๆเลยว่า ถ้าไม่อยากให้เกิดสงคราม ก็อย่าเลือกพรรคการเมืองพรรคนี้นะ ฟังดูเหมือนพล็อตหนังการเมืองเข้มข้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
แต่นี่คือสถานการณ์จริงที่กำลังร้อนระอุอยู่ระหว่างไทยกับกัมพูชา และบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งกว่าแค่การปะทะคารมทางการทูตธรรมดาธรรมดาเยอะเลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ปะทุขึ้นมาอีกระลอกนะครับ
ค่ะ
แหล่งข้อมูลที่เรามีในมือวันนี้ก็หลากหลายมาก ตั้งแต่คำแถลงการอย่างเป็นทางการของกระทรวงการต่างประเทศ
อืม
รายงานข่าวจากหลายสำนักทั้งไทยและต่างประเทศ บทวิเคราะห์เชิงลึกด้านการเมืองระหว่างประเทศ ไปจนถึงความเห็นจากผู้เกี่ยวข้องของทั้งสองฝั่งเลย เราจะมาลองปะติดปะต่อจิ๊กซอว์ทั้งหมดนี้กันดูครับ เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมแค่โพสต์เดียวจากรัฐมนตรีกัมพูชา ถึงสามารถจุดไฟให้ลุกโชนขึ้นมาได้ขนาดนี้
ค่ะ
และมันไปเกี่ยวพันกับความขัดแย้งชายแดนที่ยังไม่จบ เกมการเมืองในบ้านของทั้งสองประเทศ และที่สำคัญคือการเลือกตั้งครั้งต่อไปของไทยได้อย่างไร เอาละครับ เรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลย จุดเริ่มต้นของพายุลูกนี้ ถ้าจะให้ปักหมุดกันจริง ๆ ก็คือวันที่ 8 มกราคม 2569 ที่ผ่านมานี้เอง
ใช่ค่ะ ไม่นานมานี้เอง
ครับ เมื่อนายเขียวรามี หรือเคลเรมี ซึ่งไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นถึงรัฐมนตรีอาวุโสของกัมพูชา ได้โพสต์ข้อความลงบน Facebook ส่วนตัวของเขา
อืม
ใจความสำคัญที่ทำให้เกิดแรงกระเพื่อมรุนแรงไปทั่วก็คือ เขาเขียนทำนองว่า ถ้าพรรคภูมิใจไทยของนายกอนุทิน แพ้เลือกตั้งจะไม่เกิดสงคราม
โอ้โห พูดแรงมากเลยนะคะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เขายังแนะนำต่อด้วยว่า ให้คนไทยหันไปเลือกพรรคเพื่อไทยหรือพรรคประชาชนแทน เพราะสองพรรคนี้เน้นเรื่องเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มากกว่าจะไปทำสงคราม
คือเป็นการชี้นำแบบไม่เกรงใจกันเลย ซึ่งแน่นอนว่าฝั่งไทยนิ่งเฉยไม่ได้อยู่แล้วค่ะ พอวันที่ 12 มกราคม กระทรวงการต่างประเทศก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวทันทีค่ะ
ครับ
คุณสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้วซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในขณะนั้น ใช้ถ้อยคำที่ต้องบอกว่าแข็งกร้าวมากในทางการทูต ท่านประณามการกระทำนี้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
ใช้คำว่าอะไรครับ
ใช้คำว่ารับไม่ได้เลย
โห การใช้คำว่ารับไม่ได้เลยนี่ถือว่าแรงมากนะครับสำหรับภาษาทางการทูต ปกติจะเลี่ยงไปใช้คำที่นุ่มนวลกว่านี้ใช่ไหมเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่คือการแสดงความไม่พอใจในระดับสูงสุดแล้ว ท่านยังชี้เปรี้ยงไปเลยว่า นี่คือการแทรกแซงกิจการภายในที่ไม่สร้างสรรค์อย่างยิ่ง
อืม
แล้วก็ยังย้ำด้วยว่า ที่ผ่านมาฝ่ายไทยพยายามใช้ความยับยั้งชั่งใจ ระมัดระวังในการใช้ถ้อยคำมาโดยตลอด แล้วก็คาดหวังสิ่งเดียวกันจากกัมพูชา เป็นการเตือนไปตรงๆเลยว่าให้กัมพูชากลับไปดูแลคำพูดของบุคคลระดับรัฐมนตรีของตัวเองด้วย
แล้วทางฝั่งท่านนายกอนุทินล่ะครับ
ทางด้านนายกอนุทินชาญวีรกูลก็ออกมาตอบโต้แบบไม่ไว้หน้าเหมือนกันค่ะ บอกว่าเขากลัวว่าอนุทินจะมาเป็นนายก พร้อมกับยืนยันว่าไม่มีใครสามารถมารุกล้ำอธิปไตยของไทยได้อย่างแน่นอน
ฟังการตอบโต้ของทั้งสองฝั่งแล้วก็ชัดเจนเลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ แต่ผมก็ยังสงสัยนะ ว่าทำไมแค่โพสต์เดียวถึงจุดไฟได้ขนาดนี้ มันต้องมีเชื้อไฟที่รออยู่ก่อนแล้วแน่ๆ
แน่นอนค่ะ
มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆในสุญญากาศใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมาก เพราะคำพูดนี้มันไปสะกิดแผลที่ยังสดมากๆอยู่พอดี อย่างที่คุณสีหศักดิ์พูดเองในวันแถลงข่าวเลยว่า ข้อตกลงหยุดยิงที่ทั้งสองฝ่ายเพิ่งทำกันไปเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2568 เนี่ย มันยังเปราะบางมากๆ
ครับ
ถ้าเราย้อนไทม์ไลน์ความขัดแย้งในช่วงก่อนหน้านั้นไม่นาน จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับในช่วงนั้น
เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2568 เลยค่ะ ที่มีการปะทะกันระหว่างทหารไทยกับกัมพูชา บริเวณพื้นที่ช่องบก
อ๋อครับ
จากนั้นเรื่องก็มาบานปลายหนักขึ้นในเดือนกรกฎาคม เมื่อทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดเข้า
โห
เหตุการณ์นั้นนำไปสู่การสู้รบที่ต่อเนื่องกันถึง 5 วันเต็มๆ จนร้อนถึงมาเลเซียซึ่งเป็นประธานอาเซียนในตอนนั้น ต้องรีบเข้ามาเป็นตัวกลางช่วยไกล่เกลี่ย
แล้วก็ยังไม่จบ
ยันค่ะ เรื่องก็ยังไม่จบแค่นั้น พอมาถึงวันที่ 6 มกราคม 2569 ก็เพิ่งเกิดเหตุการณ์ที่ฝ่ายกัมพูชายิงข้ามมาฝั่งไทย ทำให้ทหารไทยบาดเจ็บไปหนึ่งนาย
เดี๋ยวนะครับ เหตุการณ์ยิงกันวันที่ 6 มกราคม นี่คือแค่ 2 วันก่อนที่รัฐมนตรีเขียวรามีจะโพสต์ข้อความนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แค่ 48 ชั่วโมงก่อนหน้าเท่านั้นเอง
โอ้โห
ฝ่ายไทยเลยมองว่านี่คือการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจน แล้วก็เป็นการยั่วยุโดยตรงเลย แล้วมันยังมีอีกประเด็นที่ซ้อนอยู่ในความขัดแย้งนี้ด้วยนะคะ
ครับ
คือเรื่องการใช้โบราณสถานค่ะ ฝ่ายไทยมีข้อมูลและกล่าวหามาตลอดว่ากองทัพกัมพูชาใช้ปราสาทต่างๆ ตามแนวชายแดน เป็นฐานที่มั่นทางทหาร ใช้เป็นที่เก็บอาวุธ ยุทโธปกรณ์ และเป็นจุดซุ่มโจมตี
อ๋อ
ซึ่งการกระทำแบบนี้มันเข้าข่ายละเมิดอนุสัญญากรุงเฮกปี 1954
อนุสัญญากรุงเฮกมันคืออะไรเหรอครับ ช่วยขยายความให้เราเข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมครับ
มันคือข้อตกลงสากลว่าด้วยการปกป้องสมบัติทางวัฒนธรรมในยามที่มีความขัดแย้งทางอาวุธค่ะ
ครับ
พูดง่ายๆก็คือ เป็นกฎกติการะหว่างประเทศที่บอกว่าห้ามใช้โบราณสถาน ปราสาท หรือวัดวาอาราม เป็นโล่กำบังหรือฐานที่มั่นทางการทหาร
เข้าใจแล้วครับ
ดังนั้นในมุมของไทย การตอบโต้ที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่การรุกราน แต่เป็นการป้องกันตัวที่จำเป็นและสมเหตุสมผลภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้วก็ไม่แปลกใจเลย ว่าทำไมคำพูดแทรกแซงการเลือกตั้ง มันถึงเหมือนการราดน้ำมันเข้ากองไฟดีๆ นี่เอง
ใช่เลยค่ะ แล้วพอไฟมันลุกขึ้นมาแบบนี้ ผลกระทบมันก็ไม่ได้อยู่แค่ที่ชายแดน แต่มันลามเข้ามาถึงการเมืองในกรุงเทพด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนครับ ผลกระทบโดยตรงเลย มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจาก Council on Foreign Relations เขาชี้ให้เห็นเลยว่า ความขัดแย้งชายแดนในลักษณะนี้ มันเป็นตัวกระตุ้นกระแสชาตินิยมชั้นดีเลย
ซึ่งมันน่าสนใจตรงที่ว่า วิกฤตของชาติในภาพรวม กลับกลายเป็นโอกาสทางการเมืองให้กับพรรครัฐบาลของนายกอนุทินไปซะอย่างนั้น กลายเป็นสมการที่ย้อนแย้งเหมือนกันนะครับ ใช่เลยค่ะ เพราะสถานการณ์แบบนี้มันส่งผลดีโดยตรงต่อพรรคภูมิใจไทยที่มีนโยบายสนับสนุนกองทัพอย่างชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ
ในทางกลับกันมันก็ไปบีบให้พรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนทำงานลำบากขึ้นทันที
ทำไมล่ะครับ
เพราะนโยบายหลักของพรรคคือการปฏิรูปกองทัพ พอเกิดเรื่องที่ชายแดนขึ้นมาปุ๊บ นโยบายนี้ก็อาจจะถูกมองได้ว่าไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ความมั่นคงของชาติ
อืม
ที่สำคัญกว่านั้นคือภาพลักษณ์ของกองทัพในสายตาของประชาชนจำนวนมากก็เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปยังไงครับ
จากเดิมที่กองทัพอาจจะถูกมองในแง่ของการเป็นผู้พิทักษ์โครงสร้างอำนาจเก่า หรือมีบทบาทกับการเมืองในประเทศ พอมีเรื่องที่ชายแดน ภาพลักษณ์ก็พลิกกลับมาเป็นผู้ปกป้องอธิปไตยของชาติที่กำลังสู้รบอยู่แนวหน้า
กลายเป็นฮีโร่ไปเลย
ใช่ค่ะ กลายเป็นฮีโร่ในสายตาคนบางกลุ่ม ซึ่งทำให้การวิพากษ์วิจารณ์หรือข้อเสนอให้ปฏิรูปกองทัพกลายเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และทำได้ยากขึ้นมาก
เข้าใจเลย กลายเป็นว่าทั้งสองฝั่งต่างก็ใช้ความขัดแย้งนี้ เป็นเครื่องมือสร้างคะแนนนิยมในบ้านตัวเอง แล้วฝั่งกัมพูชาล่ะครับ เขามีเกมการเมืองภายในของเขาเหมือนกันไหม
มีแน่นอนค่ะ และซับซ้อนไม่แพ้กันเลย ในมุมหนึ่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ฮุนมาเน็ตก็จำเป็นต้องใช้ความขัดแย้งนี้เพื่อสร้างความเข้มแข็ง แสดงภาวะผู้นำให้เป็นที่ประจักษ์ว่าเขาสามารถปกป้องผลประโยชน์ของชาติได้ไม่แพ้บิดาของเขา
ครับ
แต่ในอีกมุมหนึ่งบทวิเคราะห์หลายชิ้น ก็ชี้ไปที่แรงจูงใจส่วนตัวของฮุนเซนผู้เป็นบิดาด้วย ว่าอาจจะมีความแค้นส่วนตัวฝังลึกต่อนายกอนุทินและรัฐบาลไทยชุดนี้
แค้นส่วนตัวเลยเหรอครับ เรื่องอะไร
จากการปะทะในรอบล่าสุด ที่ฝ่ายไทยดำเนินนโยบายตอบโต้อย่างแข็งกร้าว
อืม
ซึ่งมันสร้างความเสียหายอย่างหนักต่อโครงสร้างพื้นฐาน และที่สำคัญคือแหล่งเศรษฐกิจของกัมพูชา โดยเฉพาะพวกคาสิโนขนาดใหญ่ตามแนวชายแดน ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของกลุ่มอำนาจที่นั่น
อ๋อ เป็นเรื่องผลประโยชน์ด้วย
ใช่ค่ะ มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของชาติ แต่เป็นเรื่องผลประโยชน์มหาศาลที่เสียด้วย และถ้าจะพูดถึงความสัมพันธ์ที่ร้าวฉานจนแทบจะมองหน้ากันไม่ติด มันต้องย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์คลิปเสียงหลุดที่เป็นเหมือนจุดแตกหักสำคัญเลยค่ะ
โห เรื่องคลิปเสียงนี้จำได้เลย ตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่มากจริง ๆ ช่วยทบทวนให้เราฟังอีกทีได้ไหมครับ
ค่ะ มันเป็นคลิปเสียงการสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่างอดีตนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรกับฮุนเซน
ครับ
ซึ่งน่าสนใจตรงที่ว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นคนปล่อยคลิปนี้ออกมาเอง
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ เนื้อหาในคลิปมันละเอียดอ่อนมาก เพราะมีการพูดถึงกองทัพไทยในลักษณะที่เป็นฝั่งตรงข้าม
โอ้โห
ผลกระทบทางการเมืองในไทยตอนนั้นรุนแรงมหาศาลเลยนะคะ พรรคภูมิใจไทยประกาศถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลทันที จนสุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
ครับจำได้แล้ว
เหตุการณ์นั้นมันทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างผู้นำทางการเมืองของทั้งสองฝ่ายลงอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ มันสร้างบาดแผลลึกที่ยังไม่หายดีมาจนถึงทุกวันนี้
พอประติดประต่อเรื่องราวแล้วจะเห็นเลยว่ามันมีประวัติศาสตร์ มีความขัดแย้ง มีความไม่ไว้วางใจกันเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ โพสต์ของนายเขียวรามี เลยเป็นเหมือนแค่ฟางเส้นสุดท้าย ทีนี้พอขยับมามองภาพใหญ่ขึ้นในระดับภูมิภาคพอเกิดความขัดแย้งรุนแรงขนาดนี้คำถามที่ตามมาทันทีก็คือ แล้วอาเซียนอยู่ไหนครับทำไมถึงดูเหมือนไม่มีบทบาทเลย
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แล้วก็มีบทวิเคราะห์จาก E-International Relations ที่ตั้งคำถามนี้อย่างตรงไปตรงมาเลย เขาชี้ไปที่ปัญหาเชิงโครงสร้างของอาเซียนเอง ซึ่งก็คือหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายใน หรือ non-interference ที่เราได้ยินกันบ่อย
ซึ่งหลักการนี้เคยถูกมองว่าเป็นจุดแข็งของอาเซียนใช่ไหมครับ ที่ทำให้ทุกประเทศสบายใจที่จะเข้ามารวมกลุ่มกัน
ๆ ถูกต้องค่ะ มันเคยเป็นจุดแข็ง แต่ในบทวิเคราะห์เช่นนี้เขาใช้คำที่แรงมากครับ
ครับ
เขาบอกว่าตอนนี้มันได้กลายเป็นอัมพาตเชิงโครงสร้าง หรือ structural paralysis ไปแล้ว
อัมพาตเชิงโครงสร้าง ค่ะ คือพอเกิดความขัดแย้งระหว่างรัฐสมาชิกด้วยกันเอง หลักการนี้ก็เหมือนมัดมือมัดเท้าตัวเองทำให้อาเซียนไม่สามารถเข้าไปเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยได้อย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพ ได้แต่เฝ้าดูอยู่ห่างๆเท่านั้น
กลายเป็นว่าจุดแข็งในอดีต พอมาถึงยุคนี้กลับเป็นจุดอ่อนที่ทำให้ขยับตัวไม่ได้เลย
อืม อาจจะมองอย่างนั้นได้ค่ะ
และดูเหมือนว่าปัญหามันจะไม่ได้มีแค่เรื่องเขตแดนอย่างเดียวด้วยใช่ไหมครับ มันมีความซับซ้อนมากกว่านั้นอีก
ใช่ค่ะ มีนักวิเคราะห์ฝั่งไทยหลายคนมองว่า นี่ไม่ใช่สงครามตามแบบแผน แต่เป็นสงครามลูกผสม
สงครามลูกผสม Hybrid Warfare
ใช่ค่ะ Hybrid Warfare
มันคืออะไรครับ
คือมันไม่ใช่แค่การยิงกันด้วยกระสุนปืนที่ชายแดนอย่างเดียว แต่มันผสมผสานหลายมิติเข้ามาด้วยกัน ทั้งสงครามข้อมูลข่าวสาร การปล่อยข่าวปลอม การใช้ปฏิบัติการทางไซเบอร์
ครับ
และที่สำคัญคือมันไปเกี่ยวพันกับปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติด้วย
อ๋อ หมายความว่าเรื่องที่เราได้ยินข่าวบ่อยๆ เกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือการฟอกเงินตามแนวชายแดน มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ในสงครามลูกผสมนี้ด้วยหรอครับ
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ เพราะกลุ่มอาชญากรเหล่านี้มักจะได้รับการคุ้มครองจากผู้มีอิทธิพล และสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความวุ่นวาย หรือสร้างแรงกดดันทางการเมืองได้
ครับ
ทำให้ปัญหาทั้งหมดมันซับซ้อนและพันกันยุ่งเหยิงจนแกะได้ยากขึ้นไปอีก และสุดท้ายเราจะมองข้ามบริบทของมหาอำนาจไปไม่ได้เลยค่ะ
อย่างไรครับ
ความสัมพันธ์ของกัมพูชาที่ใกล้ชิดกับจีนมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ไทยยังคงเป็นพันธมิตรที่สำคัญของสหรัฐในภูมิภาค ก็ทำให้ความขัดแย้งระดับทวิภาคีแบบนี้ มีความเสี่ยงที่จะกลายเป็นสนามประลองกำลังทางภูมิรัฐศาสตร์ขนาดย่อมๆระหว่างมหาอำนาจได้เช่นกัน
ฟังมาทั้งหมดแล้ว พอจะประติดประต่อภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ สรุปก็คือคำพูดของรัฐมนตรีกัมพูชาคนนั้น มันไม่ใช่แค่การแสดงความคิดเห็นส่วนตัวแบบลอยๆ เลย
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันเป็นยอดของภูเขาน้ำแข็ง เป็นส่วนหนึ่งของเกมการเมืองที่ซับซ้อน และเชื่อมโยงกันไปหมด มันสะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งชายแดนที่ยังคงคุกรุ่นอยู่เสมอ อาจจะมีความแค้นส่วนตัวของผู้นำเข้ามาเป็นตัวแปร
อืม
และที่ชัดเจนที่สุดคือ มันคือความพยายามที่จะส่งอิทธิพลต่อผลการเลือกตั้งของไทย ในขณะเดียวกัน สนามการเมืองของไทยเองก็กำลังถูกขับเคลื่อนด้วยกระแสชาตินิยม ที่ถูกปลุกขึ้นมาจากความขัดแย้งเดียวกันนี้เอง
ค่ะ
เป็นวงจรที่เกี่ยวพันกันไปมาอย่างแยกไม่ออกจริง
ใช่ค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจมากจากแหล่งข้อมูลหลายชิ้นที่เราดูกันวันนี้คือ การพูดถึงนิยามของสงครามในยุคใหม่ ที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง
ๆ ครับ
มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การสู้รบกันด้วยอาวุธตามแนวพรมแดนอีกต่อไปแล้ว แต่มันขยายขอบเขตไปถึงสงครามข้อมูลข่าวสาร การแทรกแซงทางการเมือง และอย่างที่เราคุยกันไป คือการใช้ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติมาเป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมืองด้วย
บทสนทนาของเราวันนี้มันทำให้ผมนึกถึงคำถามหนึ่งขึ้นมาเลยครับ
คำถามอะไรคะ
คือในยุคที่โลกมันเชื่อมต่อถึงกันหมดแบบนี้ เส้นเขตแดนที่แท้จริงของอธิปไตยในแต่ละประเทศ มันสิ้นสุดลงที่ตรงไหนกันแน่
อืม
เพราะดูเหมือนว่าสมรภูมิที่สำคัญที่สุดในปัจจุบัน อาจจะไม่ได้อยู่ตามแนวรั้วลวดหนามอีกต่อไปแล้ว แต่อาจจะอยู่บนหน้าจอโซเชียลมีเดีย ในศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ หรือแม้กระทั่ง ในคูหาเลือกตั้งของเราเอง ใช่หรือไม่